วัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานชาวราศีมังกร รู้สึกว่ากำลังจะเกิดเรื่องราวข่าวดีกับชาวราศีมังกรแน่นอน แน่นอนเลยจริงๆ ใกล้จะสิ้นเดือนตุลาคมแล้ว อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ เรามาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีมังกรกันดีกว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ นี่คือ energy ของคุณ Five of Coins ใบแรกเลย energy ของคุณ Nine of Cups The Star คือ สวยงามมากบอกแล้วเป็นความรู้สึกที่ดีมากที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีมังกร คุณกำลังที่จะได้ เหมือนได้บางอย่างนะคะ เป็นสิ่งพิเศษเข้ามาการ offer ของขวัญเซอร์ไพรส์หรือบางอย่างจากคนรักหรือจากสิ่งที่คุณรอคอย อาจจะเป็นบางสิ่งที่คุณกำลังตั้งหน้าตั้งตารอที่จะ support ตัวเอง หรือว่ากำลังรอจังหวะอะไรชีวิตก็ได้ค่ะ มันเป็นความสุขอะค่ะที่กำลังจะเกิดขึ้น ความสุขที่คุณกำลังที่จะได้รับ อาจจะมีบางสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ารื่นเริงมีความสุข หรือกำลังมี energy ของการที่จะได้ออกไปสู่สิ่งใหม่ๆ หรือกำลังมีใครเข้ามาจีบคุณคุยๆ หรือกำลังฟื้นฟู energy ความรู้สึกของคุณไปเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่นั่นเอง ถ้า สิ่งที่คุณกำลังรอคอย และสิ่งที่คุณกำลังตามหาคือความมั่นคงของชีวิตแน่นอนในวันนี้ตอนนี้คุณกำลังพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น และอะไรบางอย่างกำลังเข้ามาทำให้คุณเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต นั่นอาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาทำให้คุณได้รับคำตอบในสิ่งนั้น หรือว่าได้รับการ offer หรือว่าหนทางใหม่ๆในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น นั่นก็คือการฟื้นฟูในหนทางชีวิต จงเดิน ไปอย่างช้าๆแล้วก็ใจเย็นๆวางแผนให้ดี อะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคเราก็ตัดจบไป อะไรที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขจงทำตามความสุขแล้วก็หัวใจของคุณ เพราะว่า ความสุขของคุณ ความเป็นธรรมชาติของคุณ แล้วก็ความมั่นคงของคุณ จะทำให้คุณได้ตามหาตัวตนของคุณเจอ จะทำให้คุณตามหาความฝัน แรงบันดาลใจ พลังใจของคุณ ให้คุณได้เกิดแสงสว่างในชีวิต เกิดความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตมากๆเลย เรียกได้ว่าถ้าเจอความรักก็เจอความรักที่เป็นคู่บุญบารมีที่ส่งเสริมกันและกัน เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ดู friendly เป็นคนที่ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เจอแบบนี้เข้ามาในความสัมพันธ์ เป็นคนที่ ตรงสเปค หล่อสวย friendly ดูดีมีเสน่ห์แบบนี้เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ และถ้าเกิดเป็นไลฟ์สไตล์ของชีวิตของคุณ ตอนนี้คุณรู้ละว่าคุณอะถ้าคุณมีเป้าหมายแล้วก็ไลฟ์สไตล์ชีวิตแบบไหน สิ่งที่คุณสะท้อนไปคือสัญญาณของ Earth Sign สัญญาณแห่งธาตุดิน สัญญาณแห่งความมั่นคง คุณกำลังได้รับสิ่งนั้นจากจักรวาล 5 เหรียญ เหรียญคือดิน พลังแห่งความมั่งคั่งและก็มั่นคง เรียกได้ว่าคุณสะท้อนสิ่งนั้นไป คุณกำลังได้รับสิ่งนั้นจากดวงดาว และจากสิ่งที่คุณ กำลังเดินตามความรู้สึกแล้วก็หัวใจของคุณเลยทีเดียว นี่คือสิ่งที่กำลังบอกคุณว่าแสงสว่างสะท้อน มาสู่คุณให้คุณได้เริ่มต้น ให้คุณได้ฟื้นฟูในเรื่องของการเงิน ฟื้นฟูในเรื่องของความรัก ฟื้นฟูในเรื่องของสุขภาพ และก็ถ้าคุณกำลังที่จะพยายามฟื้นฟูเรื่องของการเงินอยู่จงมั่นใจและจงเข้มแข็ง เงินที่จะได้มาจากสิ่งที่คนลงมือทำและสร้าง และถ้าจะได้ทุกอย่างมาต้องใช้เวลาจริงๆกับสิ่งที่ลงแรงลงทุนกับตัวเองนะคะ และได้มาจากความพยายามภาคเพียรจริงๆ คือไปอย่างช้าๆ แต่ก็ได้ความคุ้มค่าและก็สิ่งล้ำค่านั้นที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าคุณกำลังเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในชีวิตมากๆ จงเดินตามความฝันแล้วก็หัวใจของคุณที่คุณอยากที่จะไป อยากที่จะเจอ ชาวราศีมังกรสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Two of Pentacles Ten of Wands ถ้ารู้สึกว่า Ace of Wands สวยงามมากๆเลย ถ้ารู้สึกว่าคุณทำงานเยอะในช่วงนี้ คุณเหนื่อย คุณล้า คุณท้อ หรืออะไรก็แล้วแต่ หรืออะไรที่คุณต้องแบบ เหนื่อยกับผู้คน เหนื่อยกับงาน หรือว่าท้อกับอะไรบางอย่างกับตัวเอง หรือว่ายุ่งมากๆเลยนะคะ ยุ่งจนไม่มีเวลาให้กับตัวเอง หรือว่าคุณกำลังที่จะหาวิธีที่แก้ไขความยุ่งของตัวคุณเองให้ balance ใหม่ คิดใหม่ ทำใหม่ วางแผนใหม่ ทำงานหนักมากเกินไปไม่ดูแลสุขภาพก็เกิดความเสี่ยง คุณทุกคนอยู่บนเส้นทางความเสี่ยง และยิ่งไม่ทำอะไรเลย ยิ่งไม่ตระหนักกับอะไรบางสิ่งบางอย่างก็เกิดความเสี่ยงมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องมองมุมมองใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนเป็นพลังงานลบเป็นพลังงานบวก มองมุมมองบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทำมันควบคู่ไปได้ ไม่ว่าจะเป็นจ็อบเสริมงานเสริมหรือว่าสิ่งใหม่ๆที่คุณต้องการแล้วก็รอคอย เพราะว่า Ten of Wands คุณสู้มาหนักมากๆ และความสำเร็จก็คือ Ace of Wands นั่นเอง ความสำเร็จ กำลังพุ่งเข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว คุณทำงานเยอะ คุณทำงานทำงานทำงาน คุณก็ได้โอกาสต่อยอดเรื่องของงานงาน แล้วก็เงินจะเข้ามาหาคุณ คุณกำลังโชคดีมากๆ คุณกำลังได้รับข่าวดีเรื่องของการงาน การเติบโต การขยับขยายเรื่องของธุรกิจ คุณกำลังที่จะได้ประสบความสำเร็จหรือว่ามีชื่อเสียงในหน้าที่การงานของคุณ หรือว่าอาจจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงสู่งานใหม่สู่สิ่งใหม่ๆ แต่ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่ากำลัง balance เรื่องของงาน แล้วก็เรื่องสุขภาพ คุณก็ต้องตระหนักเรื่องสุขภาพที่จะต้องควบคู่ไปให้ได้ด้วย เพื่อที่จะได้มีแรงมีพลังในการที่จะ ใช้ชีวิตในการที่จะทำงานแล้วก็สร้างเงิน และถ้าคุณรู้สึกว่ากำลังท้อกำลังหมดไฟ ต้องดึงไฟดึงพลังของคุณขึ้นมาได้แล้ว เพราะนี่คือความสำเร็จที่กำลังพุ่งเข้ามาหาคุณทั้งโอกาส โอกาสงานใหม่ โอกาสจ็อบใหม่ โอกาสสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา เพราะว่าคุณรู้สึกว่าบางทีเวลาที่มัน ท้อแล้วอะ ไม่ได้แน่เลย เวลาที่เราท้อๆอะ กึ่งท้อกึ่งสู้อะไรแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันเซอร์ไพรส์เข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวคำตอบอยู่ๆก็ได้คำตอบมา อยู่ๆก็ได้ งานมาอยู่ๆก็ได้สิ่งที่รอคอยมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว พอเราจะถอยแล้วเงี้ย มันเกิดมีสิ่งนั้นเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนั่นเอง นี่คือเรื่องราวเซอร์ไพรส์ที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ จริงๆ จริงๆ มากๆเลย แล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณพยายามที่จะทำอะไรอยู่ในตอนนี้ลุกขึ้นมานะคะ เราสามารถสร้างไฟให้กับเราได้ สามารถผลักดันตัวเองให้ไปสู่ความสำเร็จได้ เพราะว่าคุณไม่ยอมแพ้ คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไร คุณรู้ว่าต้องจัดการยังไง คุณรู้ว่าต้องจัดการการเงินยังไง การงานยังไง ไลฟ์สไตล์ชีวิตยังไง ชีวิตส่วนตัวยังไง หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆที่คุณอยากที่จะจัดการยังไงนะคะ เพราะว่าชีวิตมันมีขึ้นมีลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ King of Swords จงมั่นใจในตัวตนของคุณ จงเด็ดเดี่ยวและก็เด็ดขาดในสิ่งที่คุณทำ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไว้ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณมีหลักการมีเหตุและผล ความชัดเจนในตัวตนของคุณ เคารพและให้เกียรติในตัวเอง ทำสิ่งที่ถูกต้อง ตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง เชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง จะนำพาให้คุณเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จมากๆเลย หรือคุณกำลังได้รับการติดต่อจากใครบางคน อย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ การพบเจออะไรบางอย่าง อย่างที่เซอร์ไพรส์มากๆ อาจจะเป็นชาวธาตุลม ธาตุไฟ หรือธาตุดิน ธาตุน้ำที่กำลังเข้ามาหาคุณ หรือว่าติดต่อมาหาคุณ อาจจะได้รับข่าวดีจากบุคคลคนนั้นนั่นเอง นี่คือ King of Wands สวยงามมากๆ เมื่อคุณมั่นใจ คุณรู้ว่าคุณจะไปต่อ ในความสำเร็จให้ได้ คุณรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือ The Hangman แล้วก็ Four of Wands ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น The Wheel of Fortune คุณกำลังมีเงินเข้ามาในกระเป๋า คุณกำลังที่จะมีทรัพย์สินมีอสังหา คุณกำลังที่จะมีบ้าน คุณกำลังที่จะมีรถ คุณกำลังที่จะได้ปลดหนี้ปลดสิน คุณกำลังที่จะฟื้นฟูความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจ ราชาเหรียญผู้มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์มีความสุขในตัวเอง ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวในตัวเอง อดทนอดใจรออดกั้น เพราะว่าเงินที่จะได้มาจากการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวคุณเอง เมื่อคุณตัดสินใจอะไรบางอย่างในวันนี้ แล้วก็มองไปอย่างยาวๆไกลๆ คุณจะได้ผลลัพธ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้น ใจเย็นๆ The Hangman คุณรู้คุณตระหนัก คุณรู้ว่า คุณจะลุยเมื่อไหร่ คุณรู้ว่าอะไรถึงเวลาหรือยังไม่ถึงเวลา The Wheel of Fortune เกิดขึ้น Four of Wands เกิดขึ้น นี่คือตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตความสำเร็จที่กำลังจะเกิด ความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะได้งานมาได้ตำแหน่งใหม่มาจากการที่สร้าง performance ในตัวเองจากการที่ขยันขันแข็งจะขยับขยายธุรกิจหน้าที่การงาน ก็เกิดจากประสบการณ์แล้วก็การต่อยอดหรือว่าการมีวิสัยทัศน์ที่ไกลแล้วก็มองการไกล รู้ว่าจังหวะไหนควรที่จะทำแบบนี้ รู้ว่าจังหวะไหนที่จะเป็นเงินเป็นทองอะไรแบบนี้ เป็นหน้าไฮหน้าโลอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนกับว่าคุณมีวิสัยทัศน์ในการตัดสินใจเด็ดเดี่ยว แล้วก็วิสัยทัศน์ในการมุมมองในเรื่องของการลงทุนการเงินแบบนี้ด้วยเช่นกัน และ โชคชะตากำลังนำพาให้คุณได้ประสบความสำเร็จพบเจอพบรักกับใครบางคนด้วยเนื้อคู่กำลังมาเช่นกัน หรือคุณอาจจะกำลังที่จะได้สละโสดกับใครบางคนที่รอคอยคุณ Four of Pentacles จงหวงแหนความโสดไว้ ความรักที่ใช่ต้องเป็นคู่บุญบารมีซึ่งกันและกัน ส่งเสริมกันและกัน ถ้ายังไม่ใช่ enjoy โฟกัสงาน โฟกัสเงินไปก่อน ได้เลยจริงๆนะคะ นี่คือสวยงามมากๆ กับชาวราศีมังกร แค่คุณรู้สึกว่าตอนนี้ คุณกำลังใช้เวลาในการที่คุณกำลังเข้าใจตัวเองกำลังค้นหาตัวตนของตัวคุณเจอ โอกาสบางอย่างกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณ อาจจะเป็นงานใหม่จ็อบใหม่หรือว่าความสำเร็จครั้งใหม่ๆที่กำลังเข้ามาทำให้คุณได้ท้าทายความเป็นตัวของตัวเอง ท้าทายในการเติบโตในความมั่งคั่งร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่คุณก็ต้องนิยามความร่ำรวยด้วยเช่นกันว่า เอ๊ะ ฉันจะคิดจัดการความร่ำรวยแบบไหนดีถึงจะร่ำรวย แล้วในบั้นปลายชีวิตที่จะใช้ชีวิตแบบมีความสุขสงบนั้นจะเป็นไปอย่างไร เชื่อว่าคุณกำลังวางแผนสิ่งนั้นอยู่ คุณกำลังอดใจรอในสิ่งนั้นอยู่นั่นเอง ขอคำตอบของชาวราศีมังกร คำตอบของคุณคืออะไร Opportunity เปิดโอกาสให้คุณ ได้ตัดสินใจ It's up to you อยู่ที่คุณตัดสินใจนะ ตอนนี้เชื่อว่าคุณจะต้องเด็ดเดี่ยวและตัดสินใจเปิดโอกาสให้ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การทำเงิน การลงทุน หรือว่าการเพิ่มเติมอะไรในชีวิต อยู่ที่คุณตัดสินใจ การศึกษาหาความรู้ การมีความรู้สามารถต่อยอดในการทำงานแล้วก็ทำเงินให้คุณอย่างมากมาย แต่ถ้าคุณจะลงทุนอะไรอย่างไร อย่าเชื่อใจไว้ใจใครง่าย แล้วก็จะลงทุนก็ต้องศึกษาเรียนรู้ให้ดีๆ ลงทุนกับธนาคารตลาดหลักทรัพย์แบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ การติดตามรับชมชาวราศีมังกร ขอให้ประสบความสำเร็จปังๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ